สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับวันนี้มี กีตาร์เด็ดๆอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ของค่าย Elris เลยนะครับต้องบอกว่า Elris เนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับตั้งแต่นำเข้าประเทศไทยตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นรุ่นตัวท็อปที่สุดของ Elris ต้องบอกไว้ก่อนว่า Elris เนี่ยนะครับเขาไม่ทำตัว All Solid นะครับแต่ว่าเจ้ารุ่นตัวนี้นะครับรุ่นที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับคือ Elris EMX J200A นะครับตัวนี้คือรุ่นท็อปที่สุดนะครับสำหรับของ Elris ที่เขามีอยู่นะครับมาดูสเปคกันก่อนละกันก่อนที่จะไปฟังเสียงครับตัวท็อปนะครับดูตัวท็อปกันก่อนนะครับตัวท็อปเนี่ยนะครับจะเป็น Sitka Spruce นะครับ Solid Top Sitka Spruce นะเกรดเป็นAAA นะครับ A 3ตัวนะครับนะเกรดสวยเลยนะครับนะนะครับเราก็จะมีตัวท็อปเนี่ยครับเราจะมี armrest ให้ด้วยนะครับจะมี armrest สวยๆแบบนี้นะครับนะสวยเลยนะครับนะ นะครับตัว back and side นะครับตัวนี้เป็นไม้ acacia นะครับเป็นไม้ acacia แบบนี้นะครับนะเราจะไม่ค่อยเจอกับกีตาร์โดยทั่วไป ตัวคอนะครับเป็นมะฮอกกานีนะครับนะเป็น three piece back แบบนี้นะครับนะเป็น three piece เป็นคอ3ชิ้นแบบนี้นะครับนะแล้วก็นะครับตัว bridge นะครับตัว bridge ตัวนี้นะครับ ใส่ ebony มาให้เลยนะครับ fingerboard ก็ ebony มาให้เลยนะครับหมุดพินตัวนี้นะ หมุดพินตัวนี้น่าจะเป็น ebony เหมือนกันนะครับจัดเต็มมาให้เลยนะสเปคตัวนี้นะครับลูกบิดนะครับของ Elris เป็นสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็สแตมป์ตาของ Elris นะครับตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่า จากโรงงานเนี่ย action เล่นง่ายมากๆนะครับจากโรงงานเนี่ยนะครับก็ action อยู่แบบตรง fret 12เนี่ยอยู่ที่2มิลพอดีเป๊ะเลยนะครับเล่นง่ายมากๆครับนิ่มมือมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับ เห็นกีตาร์สวยๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับเสียงเนี่ยเด็ดกว่าความสวยครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง strum กันดูก่อนครับ ต่อไปนะครับมาลองฟังเสียง picking กันครับ ต่อไปนะครับมาลองฟังเสียงแบบ fingerstyle ดูครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่าโอ้ตัวนี้นะครับนะเสียงเหมือนพวกกีตาร์เสียงแบบ character เหมือนกีตาร์ all solid นะครับนะตัวนี้นะครับต้องบอกว่าไม้ข้างหลังเนี่ยเป็น acacia เนี่ยนะครับ acacia ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นHPL นะครับเป็นนะ High Pressure Laminate นะครับนะตัวนี้ก็นะ ผมสำหรับผมนะตัวนี้เนี่ยคือกีตาร์ all solid ดีๆหนึ่งตัวเลยนะครับนะอ่ะราคาตัวนี้นะครับบอกราคาไว้ก่อนนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 12,500 บาทเท่านั้นนะครับนะได้อยากกีตาร์ดีๆ action แบบดีมากนะครับดีจริงๆนะครับดีจริงๆนะแล้วก็จะมาพร้อมกับกระเป๋า Elris นะครับแล้วก็มี accessory ต่างๆของ Elris แถมให้นะครับนะอ่ะใครที่สนใจนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ Mayson Guitar Shop ทุกสาขานะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับนะในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ